Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินสวยๆ บอดี้เดิม โครงสร้างเดิม รายละเอียดตัวรถเดิมโรงงานนะคะ ราคาสุดพิเศษคันนี้เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้สีเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าเดิมสวยๆ กริบๆนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นแล้ว สำหรับใครกำลังตามหารถ Altis มือสองไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ได้ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ กับคันนี้นะ รายละเอียดตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานสวยๆ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย และไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีค่ะ วันนี้มีอัปเดตรถ Altis นะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินสวยๆ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ คันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็ม คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย สำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษไป สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ท่านใดสนใจห้ามพลาดกับรายละเอียดนะคะ ในคลิปเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างมาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ค่ะลูกค้า สภาพเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างบอดี้เดิมนะคะ สวยๆ สีเดิมนะคะ ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ โคมไฟใสกิ้งไม่มีขึ้นเหลือง สีเดิมโรงงานสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดสวยๆเลยฝากระโปรงรอยเหลี่ยมเห็นได้ชัดสวยๆ กันชนไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีมาให้แล้วนะคะ สวยๆกริบๆเลย สำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆเลยนะคะ คุ้มค่ากันเลย ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถที่ขายดีนะคะ อันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เล่านะคะ และราคาสุดพิเศษเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้นะคะ สวยๆ สีด้านข้างสีเดิมโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสันเหลี่ยมนะคะ ตรงฝาหรือว่ารอย ประตูเนี่ยเห็นได้ชัดเลยสันเหลี่ยมคมชัดเลยนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีสีโครเมียมให้ด้วยเล็กน้อยสวยๆ กระจกรอบคันคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมสัญญาณติดตั้งกันขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีดำค่ะ เบาะผ้าเดิมโรงงานสวยๆ ไม่มีช้ำเลย ไม่มีขาด สภาพรายละเอียดตัวรถนะคะ น่าใช้งานสมบูรณ์กันเลยนะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ปรับมือค่ะเกียร์ออโต้สวยๆนะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพเดิมโรงงานสวยๆนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้าง คันนี้โครงสร้างเดิมโรงงานค่ะ ซอกประตูหัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะแผงประตูสีดำสวยๆกริบๆรอยน็อตรอยเมคอาร์คต่างๆอยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวรายละเอียดเสาบีค่ะคันนี้หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานยังมีให้เห็นเลยนะคะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันนะรับรองซื้อออกไปนะไม่มีนะคะในส่วนของรายละเอียดนะรถพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดซื้อไปตรวจสอบเจอทางร้านเรานะคะยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังค่ะกว้างขวางค่ะลูกค้าคันนี้นะคะเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนั่งสะดวกสบายนะคะไม่สามคนเนี่ยไม่แออัดเลยลูกค้ากว้างขวางนะคะดีไซน์ออกมาในส่วนของรายละเอียดห้องโดยสารเนี่ยกว้างๆนั่งสะดวกสบายเลยมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยสอง สองชั้นเอ่อสองล็อกแบบนี้เลยสวยๆนะคะสำหรับรายละเอียดโครงสร้างนะคะตัวซอกประตูหัวน็อตเดิมโรงงานรอยน็อตต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ติดจองนะคะลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถอัลติสมือสองไว้ใช้งานนะคะคุณภาพเกรด A อยู่นะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยสภาพโดยรวมคันนี้สวยๆกริบๆเลยนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ หกพันแปดร้อย บาทขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะออกคนเดียวจบเลยนะคะไฟท้ายหลังค่ะเดิมโรงงานกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมเซ็นเซอร์หลังมีมาให้แล้วสองจุดสวยๆตาสัญลักษณ์โคราอัลติส หนึ่งจุดแปด อี ยังอยู่สภาพสมบูรณ์สันเหลี่ยมด้านหลังตัวรถเห็นได้ชัดนะคะรอยมุมนะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะคันนี้รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันสวยๆเลยนะคะใครสนใจสามารถแวะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีนั่นเองนะคะมาดูรายละเอียดกันต่อค่ะในส่วนของตัวกระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมโรงงานค่ะลูกค้าโตโยต้าเลยนะคะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามเดิมโรงงานสวยๆนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจก็สามารถมาดูรายละเอียดจริงได้นะคะที่บริษัทเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะสวยๆนะคะบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูจะพาไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันเล็กน้อยนะคะสำหรับคันนี้มาดูกันเลยนะในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถค่ะ ฝาท้ายเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานไม่เคยมีชนท้ายมานะคะ รอยเมคอาร์คนะคะ หรือว่ารอยซิลิโคนเนี่ยนะคะ เห็นได้ชัดสวยๆเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเก็บกระเป๋าเดินทางได้ สี่ห้า ใบจุกๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ คุ้มกันแน่นอนเลยนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้แล้วรอยซิลิโคนเมคอาร์คด้านล่างเห็นได้ชัด ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาหรือว่าชนน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ คันนี้รับประกันมาให้สวยๆ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ที่มาของรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มกันแน่นอนราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด สภาพสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานนะคะ ภายในด้านห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ลูกค้ากว้างขวางแบบนี้เลย เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดภายในนะคะ สวยๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ พวงมาลัยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ในส่วนของเพดานด้านบนไม่มีรอยเจิมนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยโดนเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนค่ะ ฝาประตูเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ อ่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถนะคะ ซอกประตูทั้งสี่บานนะ ให้เห็นเลยหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆ รอยเมคอาร์คเห็นเดิมเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมๆ สวยๆ แบบนี้ แผงประตูด้านข้าง ที่เปิดปิดกระจกนะคะ เซ็นทรัลล็อกออโต้มีมาให้สวยๆ แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เสาบีทั้งสองฝั่งค่ะ ลูกค้าหัวน็อตเดิมโรงงาน สวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ หัวน็อตเดิม สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งติดตั้งจากโรงงานมีเห็นแบบนี้เลยนะคะอ่าเขาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าตัวรถกันบ้าง สำหรับรายละเอียดตัวด้านหน้าตัวรถค่ะ ลูกค้าไมล์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล ไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ เดิมโรงงานสวยๆ ทั้งหมดเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมๆ ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบปุ่มกดหน้าจอกว้างๆ ใช้งานสะดวกสบายค่ะ มาพร้อมระบบแอร์ปรับมือปรับได้สี่ระดับแอร์เย็นฉ่ำ หัวเกียร์เรียบเนียนไม่มีช้ำไม่มีถลอกเป็นเกียร์ขั้นบันไดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบรกมืออยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าคอนโซลด้านหน้าตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้ ที่บังแดดด้านบนค่ะอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์เลยนะคะ ไฟหน้าตัวรถเปิดปิดได้ปกติแบบนี้เลยนะ กระจกนะที่บังแดดอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลย กระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมขับออกไปเลยนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองว่าคุ้มค่ากันแน่นอนนะคะสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี นะ ไม่ค่อยมีเข้ามากันบ่อยๆนะคะ ลูกค้าวันนี้มีมาให้ หนึ่ง คันสวยๆ สีบรอนซ์เงิน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ออกง่ายไม่ต้องใช้งบดาวน์กันเลยนะคะ ผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มากันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo วี ที ไอ เดิมแท้สี่สูบฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์ คานหน้าเดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการชนมาแน่นอนนะคะสำหรับในคานหน้านะ อยู่สภาพสวยๆ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มรอย คิว ซี เดิมโรงงานนะคะ ยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนรอยเมคอาร์คต่างๆ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมสวยๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันสวยๆเลย สติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานยังมีให้เห็นแบบนี้นะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพน่าใช้งานมากๆเลย ใครตามหารถ Altis มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้เลยนะคะ ออกง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ บอกได้เลยว่ารู้ผลภายใน สอง ชั่วโมง รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ Altis มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ